ส่องความสวยสองเจ้าสาวปอยมะปรางใส่ชุดวิวาบาบาย่ายาพื้นเมืองภูเก็ต เข้าพิธีแต่งงานแบบประเพณีพื้นเมืองทั้งสองคนสำหรับมะปรางวิราการกับเจ้าสาวหมาดๆอย่างปอยตรีชฎา โดยทั้งสองสวมใส่ชุดเจ้าสาวที่เรียกว่าบาบาย่ายาเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายพื้นเมืองของจังหวัดภาคใต้ โดยมีต้นกำเนิดมาจากชาวปรานากันจุดเด่นของชุดเจ้าสาวแบบนี้คือจะสวมใส่เครื่องประดับ โดยเฉพาะทองเต็มทั้งตัวและสำหรับชุดของปอยตรีชฎาเธอใช้เวลาออกแบบเองนานถึง 3 เดือนยิ่งเวลาถ่ายรูปทำให้ดูมีมนต์ขลัง และมีเสน่ห์เข้าตาสุดๆ ในส่วนของมะปรางเลือกสวมใส่ชุดบาบาย่ายาแบบที่อาม่าสวมใส่ ในวันวิวาห์เช่นกันชุดของมะปรางเป็นสีชมพูลายดอกไม้ และสวมใส่เครื่องทองเต็มทั้งตัวเช่นกันไม่ว่าจะเป็นมงกุฎดอกไม้ต่างหูคาดเข็มขัดทองเทไปจนถึงข้อเท้าเรียกได้ว่าสวยสง่าและอลังการจริงๆค่ะ เปิดลุคอ้ำพัชราภาใส่ไปงานแต่งปอยโอ๊คแห่ชมแต่งตัวให้เกียรติเจ้าสาว ผ่านไปแล้วสำหรับงานฉลองพิธีแต่งงานของปอยตรีชฎาโอ๊คบรรลุบ่าวสาวสวยหล่อเหมาะสมดังกิ่งทองใบหยกจริงๆค่ะและมีเพื่อนพี่น้ององค์ในวงการบันเทิงมาร่วมงานจำนวนมากซึ่งอ้ำพัชราภาชัยเชื้อก็ได้ไปร่วมงานด้วยได้เผยภาพสวยสง่าเห็นชุดที่เธอใส่ไปร่วมงานเรียบหรูสวยสง่าสุด หลังจากที่สาวอ้ำได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม AUMPATCHRAPA ท่ามกลางแฟนคลับชมความสวยก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ออกความเห็นบอกว่าสังเกตดูทุกงานแต่งที่พี่อ้ำไปพี่อ้ำแต่งตัวให้เกียรติเจ้าสาวมากแต่งเบาๆก็เป็นซะแบบนี้จะไม่ให้รักได้ไง พบว่ามีชาวเน็ตอีกหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อทั้งบอกว่า รู้นะคิดอะไรอยู่คิดเหมือนกันเลยค่ะ คิดเหมือนกันเลยค่ะคุณอ้ำให้เกียรติคุณปอยมากๆเพราะวันสำคัญเจ้าสาวต้องสวยที่สุดละเอียดอ่อนมากน่ารักแบบนี้ทุกคนถึงรักคุณอ้ำ เราก็คิดงั้นนะ อ้ำแต่งตัวสวยเหมาะสมมากค่ะไม่แย่งซีนเจ้าสาวรู้จักกาลเทศะ ถ้าชุดของเมธาเป็นสีขาวนึกว่าแต่งเองแย่งซีนมาก ชุดอ้ำสวยและให้เกียรติเจ้าสาวมาก ถอดความหมายรอยสักบนหลังลิซ่าแบล็คพิงค์ โรแมนติกเวอร์ ทำเอาบลิงทั่วโลกแตกตื่นไม่น้อยหลังจากที่นิตยสาร HARPERS เบอร์ซาสิงคโปร์ฉบับเดือนมีนาคม 2023 ได้ปล่อยเซตภาพลิซ่าและลิสามโนบาลลิซ่าแบล็คพิงค์ทำเอาแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์แต่ที่แฟนๆแอบเห็นสะดุดตาคือภาพรอยสักที่บริเวณหลังของลิซ่าซึ่งหลายคนยังตั้งข้อสงสัยว่าสักจริงหรือเพียง paint tattoo เพราะลิซ่าเป็นคนกลัวเข็มมาก ทั้งนี้ภาพดังกล่าวที่อยู่บนหลังลิซ่าแฟนๆคาดว่าคือดอกเอเดไวเลียนท็อปเดอัมเนเวลหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเดไวส์เป็นดอกไม้ภูเขาพบในเขตหนาวหรือเขตอบอุ่นในประเทศโซนยุโรป สมัยก่อนเป็นดอกไม้แสดงที่เป็นตัวแทนของความรักโดยชายหนุ่มคนใดที่มอบดอกเอเดไวส์ ให้หญิงสาวแสดงถึงความรักแท้นั่นเอง อีกทั้งดอกเอเดไวส์ยังอยู่ในคอลเลกชันของบัลแกรีสมกับเป็น Global Brand Ambassador จริงๆ OMG นักแสดงหนุ่มคนนี้แท้จริงแล้วคือทายาทเศรษฐีครอบครัวรวยมาก คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับนักแสดงหนุ่มพักซองฮุนจากซีรีส์เรื่อง The Glory ในรายการ Free Hon Star ทางช่องของ Free Hon DOCTOR ทางช่อง ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ 27 เมษายน ได้มีการเปิดเผยการจัดอันดับลูกชายของตระกูล จิน เชเบอร์ในวงการบันเทิง ซึ่งเป็นตระกูลที่มีความร่ำรวยติดอันดับต้นๆของเกาหลี และอันดับที่ 6 ตกเป็นของพักซองฮุน เป็นที่ทราบกันดีว่าเขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ร่ำรวย เพราะสมาชิกในบ้านหลายคนเรียนจบเพศ และเป็นนักกฎหมายในซีรีส์เรื่อง The Glory เขาคือทายาทสนามกอล์ฟที่สืบมาจากคุณพ่อในเรื่องแสดงเป็นคนที่ร่ำรวย และในชีวิตจริง ก็ร่ำรวยเช่นกัน เมปธิดายังอดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์โพสต์นี้ หลังเห็นภาพน้องเอบิเกล เป็นลูกซุปตาที่มีคนติดตามทั้งประเทศ เลยค่ะสหรับน้องเอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาที่ตอนนี้อายุครบ 11 เดือนแล้ว และขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวจิ๋วตามรอยคุณแม่แล้ว ล่าสุดชมพู่ได้โพสต์ภาพน้องเกลลงอินสตาแกรมฉลองอายุ 11 เดือนน้องเกลสวมใส่ชุดสีชมพูพร้อมทั้งมัดผมสองข้าง หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับและเพื่อนดารามากมายเข้ามาคอมเมนต์หนึ่งในนั้นคือเมปธิดาได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่ามายูชอบน้องเกลมาก ดาราช็อกทั้งรายการหลังซุปตาอินเตอร์เซอร์ไพรส์หลังกำแพง ทำเอาช็อกต้าแตกกันทั้งสตูดิโอสำหรับรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงในตอนล่าสุด 2 มีนาคม 2566 เมื่อศิลปินซุปตาระดับอินเตอร์อย่างคุณหยางหยาง เสี่ยวจิ้น เฮนเดอรี่ และเต็นชิตพล 5 สมาชิกวงเววิมาเซอร์ไพรส์นักแสดงหนุ่มบลูพงษ์ธิวัฒน์ร่วมร้องเพลงไทยสุดฮิตตบ เพราะพริ้งแถมชัดมากๆ สร้างความประทับใจไม่น้อย งานนี้นอกจากหนุ่มบลูจะช็อกแล้วบรรดาคนบันเทิงในรายการต่างอึ้งไม่แพ้กันแม้จะเจอเล่นใหญ่ จะเต็มนักร้อง หลังกำแพงศิลปินระดับ global อย่างเววีก็ยังหลอกบลูไม่ได้เรียกว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์จริงๆทำเอาแฮชแท็กร้องข้ามกำแพงพุ่งทะยานติดเทรนด์โลกกันเลยทีเดียว เปิดโพสต์แม่เกลหลังเห็นภาพณเดชน์ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าติดไฟแดง เป็นอีกหนึ่งพระเอกสายชิวเถมเจอตัวง่ายสุดเพราะส่วนใหญ่แล้วณเดชน์ชอบที่จะใช้บริการรถสาธารณะหรือไม่เจ้าตัวก็ขับรถเองแบบกินลมชมวิวอย่างภาพที่ถูกแชร์ต่อๆกันมาล่าสุดคือภาพของณเดชน์ที่ขับมอเตอร์ไซค์คันเก่าจอดติดไฟแดงอยู่กลางแยกอโศกลุคนี้ก็ดูชิลอีกเช่นเคย ล่าสุด 3 มีนาคม 2566 แม่เกลได้โพสต์ถึงลูกชายว่าทำให้แม่นึกถึงตอนลูกอยู่ม.2 เลยอ้อนอยากได้มอไซค์ แม่บอกว่าปีนี้จะซื้อล้อหน้าให้ก่อนปีหน้าค่อยซื้อล้อหลังแล้วลูกก็ร้องจักจักจักพาแม่หัวเราะลั่นกันจนท้องแข็ง5555มาคอนนี้นั่งมอไซค์ดูหล่อเลยยอยอรักหนุ่มมอไซค์คนนี้ที่สุดโดดกุจมือเยส ทีมงานเบื้องหลังเอ่ยปากเล่านิสัยเบลล่ารานีอยู่ในกองถ่ายเป็นคนแบบนี้ มีดราม่าเข้ามาทำให้ปวดหัวร้อนแรงถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์เบลล่ารานีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนขุดงานอีเวนต์สมัยอดีตออกมาเป็นประเด็นเมาส์กันมากมายท่ามกลางเสียงเมาส์จากชาวเน็ตล่าสุด 3 มีนาคม 2566 ทีมงานเบื้องหลังที่ทำงานร่วมกับเบลล่าถึงขั้นทนไม่ไหวลุกขึ้นมาปกป้องแม่นายโดยเขียนเล่านิสัยเบลล่า ว่า ต้องให้บอกกี่ที่ว่าอย่าจ้าบจ้วงเบลนี่เคยเป็นทีมงานเบื้องหลังขอ confirm ว่าไม่มีใครดีเลิศเท่าลูกกูแล้ว ข้ากูรักของกูมา10 ปีทุกคนในกองและทุกกองชอบเบลจบกอดข้าใช่เลยข้าทำงานกับน้องเหมือนกันน้องน่ารัก เอาตรงๆเป็นคนหนึ่งที่ทำงานกับเบลหลายรอบกับทีมงาน นางน่ารักนะเป็นดาราที่ร่วมงานแล้วไม่เหนื่อยใจไม่งี่เง่าไม่เรื่องมากรับผิดชอบงานดีมาก ให้5 ดาวเลยดาราบางคนที่หลายคนอวยๆหลังกล้องคือจิกกัดทีมงานสุดอะไรสุดก็มี ทะเลภูเก็ตเดือดนางร้ายตัวท็อปแซบทะลุบิกินี่ซุปตาอ้ำยังต้องเม้น เซตแรกว่าเด็ดแล้วเซต2ก็ปังไม่แผ่วเช่นกันสำหรับนักแสดงสาวสวยเมพิชนาถสาขากร เจ้าของแฮชแท็กวันว่างของนางแบบที่ขยันปล่อยภาพสุดแซบในชุดบิกินี่แหวกเว้าจัดเต็มตลอด ล่าสุดเมพิชนาถแจกความแซบในชุดบิกินี่สีดำตัวจิ๋วเผยสัดส่วนรูปร่างไร้ไขมันแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อเน้นๆอกเป็นนอกเอวเป็นเอวพร้อมแคปชั่นระบุว่าวันว่างของนางแบบงานนี้เพื่อนๆดาราถูกอกถูกใจกดไลค์คอมเมนต์สนั่นหนึ่งในนั้นคือซุปตาอ้ำพัชราภายังต้องเอ่ยปากชมว่างามพร้อมอีโมติคอนหัวใจสีแดง เฮกันทั้งงานหลังเธอคนนี้คว้าช่อดอกไม้เจ้าสาวจากปอยตรีชฎา ได้ เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปอยตรีชฎาโอ๊คบรรลุเมื่อค่ำคืนของวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมามีเพื่อนดาราระดับเทวนาของวงการบันเทิงเข้าร่วมงานมากมายหนึ่งในนั้นคือเพื่อนสนิทอย่างเมพิชนาถ และช่วงเวลาสำคัญที่สุดของเพื่อนเจ้าสาวคือการแย่งชิงดอกไม้และแน่นอนว่าเมย์สามารถคว้าช่อดอกไม้ของเจ้าสาวมาครองได้สำเร็จโดยเมย์ได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าคุณค่าที่ปอยคู่ควรยินดีด้วยเป็นที่สุด หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีมากมายอาทิงานดอกไม้เข้าอีกแล้วยินดีด้วยนะคะรองานคุณพี่นะครับชอบความแซวพี่อ้ำของพี่ปอยน่ารักทุกคนเลย อุ๊ยยังไงดาราสาวรับใช้ชีวิตอยู่ก่อนแต่งลุ้นข่าวดีปีนี้ปั๊มทายาท เจ้าสาวป้ายแดงจิ๊บปกฉัตรที่วันนี้จะมาเปิดใจครั้งแรก หลังวิวาห์ฟ้าแลบกับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการริมทะเลพร้อมเผยเส้นทางความรักที่เจ้าตัวบอกว่ารักไม่ต้องการเวลาศึกษานิสัยกันแล้วโดยการทดลองอยู่ก่อนแต่งอีกทั้งยังเผยเรื่องแพลนการมีทายาททุกประเด็นในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ทริปภูเก็ตคืองานอะไร จิ๊บไม่ใช่งานแต่งงานแต่เป็นงานเปล่าประกาศแล้วกันว่าจิ๊บตั้งใจใช้ชีวิตครอบครัวกับคนคนนี้เราอยากจัดเล็กง่ายๆใช้เวลาด้วยกันความรักไม่ได้ตั้งใจจะออกมาพูดอยู่แล้ว แค่ทำทุกวันให้ดีถ้าวันหนึ่งเราอยากมีครอบครัวขึ้นมาไม่อยากให้เป็นคำครหาของใครต้องมานั่งคอมเมนต์เลยตัดสินใจเซตงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการป่าวประกาศแล้วกัน แหวนเพชรกี่กะรัตจิ๊บ5กว่าค่ะความภาคภูมิใจของจิ๊บคือเขาใช้เงินเก็บของเขาเองที่จะซื้อให้เราเขาอยากทำให้จิ๊บมีความสุขได้ในสิ่งที่คู่ควร เพิ่งคบกันไม่นานแต่แต่งงานหลายคนคิดว่าท้อง จิ๊บยังค่ะมี plan เอาไว้แล้วที่มีงานคือป่าวประกาศถ้าวันหนึ่งมีน้องมาทุกอย่างจะได้เป็นขั้นเป็นตอน อันนี้คือความคิดของคุณตาด้วย ที่อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง คบกันมานานหรือยัง จิ๊บปีกว่าค่ะ เจอกันได้ยังไง จิ๊บเป็นเพื่อนกับสามีเพชรพลอยเขาแนะนำนัดเจอทำแบบ activity จะได้ไม่ดูนัดเกินไปเดี๋ยวจะเก้อเขิน เพชรพยายาม3 เดือนกว่าจะนัดให้มาเจอกันจิ๊บเพชรก็ลองดูว่าจิ๊บชัวร์แล้วกับสภาพจิตใจแล้ว เราคู่ไม่เคยนัดเดทกันมาก่อนเลยใช้เวลานิดหนึ่งเจอกันครั้งแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นเขาครั้งแรกก็เฉยเขาก็แบบนี่เป็นดาราจริงๆรอทำไมดูโทรมๆเริ่มโอเคคือครั้งต่อไปเพชรนัดไปที่บ้านเพชรเขาเห็นจิ๊บเล่นกับหลานก็มองว่าคนนี้มีแววเป็นแม่ของลูกได้แต่มีเป้าหมายทุกอย่างงอในชีวิตชัดเจนมากเขาก็เปิดใจคุยกับเราสำหรับเรามันค่อยๆมาเรื่อยๆเราเจอกันในอายุที่มากแล้วคุยกันชัดเจนอยากสร้างครอบครัวก็คุยกันหลายๆเรื่องตัดสินใจคบกัน จิ๊บพอคุยแล้วเริ่มลงตัวลองเป็นแนกันไหมก็ไปเที่ยวกันเลย20 วันลองใช้เวลาด้วยกันมันก็เห็นหลายๆอย่างก็เป็นช่วงปรับจูนกันมันคือทริปวัดใจหรือว่ารุ่งหรือร่วงแต่พออยู่ด้วยแล้ว happy มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่พอดีกันมากๆกลับมาฝ่ายชายพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่เลย จิ๊บใช่ค่ะไปเจอคุณพ่อคุณแม่เขาเราก็พาเขาไปเจอคุณพ่อคุณแม่เราด้วยตอนแรกเราก็กลัวแต่คุณพ่อคุณแม่เขาน่ารักมากต้อนรับเราดีมากจนกลัวว่าบ้านเราจะต้อนรับเขาดีขนาดนี้ไม่บ้านเราคุณพ่อคุณแม่ห่วงลูกสาวไม่เคยมีใครผ่านเลยแต่หลังจากเจอพ่อแม่บอกใช้ได้นะบ้านเราคือยิ่งใหญ่มากคำนี้ ทดลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อน จิ๊บอันนี้เป็นความคิดคุณตาอีกเหมือนกันลองอยู่ด้วยกันลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันว่าจะเป็นยังไงก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งเป็นที่กลางแล้วเขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันห้ามหนีกลับบ้านตัวเองนะให้อยู่ด้วยกันจนกว่าไม่ทะเลาะกัน บางคนมองไม่เหมาะสมจิ๊บด้วยวัยด้วย35แล้วเราคุยกันจริงจังตลอดถ้าไม่ได้ลองแล้วไปอยู่ด้วยกันจริงๆไม่ work ขึ้นมาการทดลองอยู่ด้วยกันและในวัยนี้จิ๊บว่าโอเคเหมาะสมคุณแม่โอเคซึ่งแปลกมาก ลองใช้ชีวิตด้วยกันเป็นยังไงบ้าง จิ๊บมีอะไรต้องปรับกันเยอะเหมือนกัน เป็นเรื่องเล็กๆหยุมหยิมนี่แหละที่ต้องปรับกัน ไม่เคยทะเลาะกันเลย จิ๊บเขาเป็นคนสุภาพเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุเราพยายามทะเลาะกับเขาหลายครั้งแล้วพอจะทะเลาะเขาก็นัดกินข้าวเขาก็ถามปัญหาคืออะไรใจเย็นใจเย็นมีทางไหนไหมทำให้ดีขึ้นเลยเป็นการคุยเพื่อหาทางออกในการแก้ปัญหามากกว่า เพื่อนบอกถ้าฝ่ายชายรู้จะรับในตัวจิ๊บไม่ได้เลยคือเรื่องอะไร จิ๊บนิสัยอ้อแอทำเสียงสองเสียงสามเวลาคุยเราเคยทำเพื่อนบอกให้หยุดเลยเดี๋ยวเขารำคาญแต่เขาเอ็นดู เรื่องการมีลูก จิ๊บฝากไข่ไว้แล้วเป็นสิ่งที่เราเตรียมกันเอาไว้เพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว ถ้าทางธรรมชาติ อายุเท่านี้เด็กที่จะออกมามีสิทธิ์ เป็นดาวน์ซินโดรมถ้าเราต้องทำแท้งเราไม่โอเคเลยตัดสินใจวิทยาศาสตร์ดีกว่า plan หรือยัง จิ๊บ plan ว่าประมาณปีนี้ปีหน้าแต่แฝดไม่ไหวฮอร์โมนพุ่งพล่านเยอะทีละคนดีกว่าจำนวนไม่ติดแล้วแต่เขาอยากมาเกิดแค่อยากให้เขา100%ช็อกฟ้าผ่าคู่รักต่างวัยเลิกกันแล้ว hurt หนักไปไม่ถึงวันวิวาห์ ก่อนหน้านี้เว็บไซต์ข่าวต่างประเทศรายงานว่าคู่รักซุปตาดัง แอริล ลาวีน แอริล ลาวิน ราชินีเพลงป๊อปพัง และศิลปินหนุ่มรุ่นน้องชาวอเมริกันมอดซัน มาซัน ได้ถอนหมั้นกันแล้วเรียบร้อยหลังฝ่ายชายคุกเข่าสวมแหวนกันเมื่อช่วงเดือนมีนาคม 2022 ณ กรุงปารีส ล่าสุดมาซันได้ออกมาเคลื่อนไหวยืนยันด้วยตัวเองว่าเขาได้เลิกลากับแฟนสาวแอริล ลาวิน แล้ว โดยข้อความระบุว่า ในช่วงตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีการวางแผนไว้ทั้งหมดแล้ว ผมจะเดินหน้าต่อและฟังเสียงของหัวใจเสมอมา แม้กระทั่งในวันที่ผมอกหักก็ตาม การได้อยู่ท่ามกลางความรักระหว่างการออกทัวร์ในทุกๆค่ำคืน ถือเป็นพรที่ประเสริฐอย่างยิ่ง ผมยังมีเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกอยู่ขอบคุณที่คอยสนับสนุนผมตลอดมานะ แล้วเจอกันบนเวที อาร์มี่ทั่วโลกเฮสนั่น จีมิน BTS ประกาศข่าวดีสมเป็นซุปตาตัวพ่อ ประกาศจีมิน BTS เป็น ambassador คนใหม่ของทิฟฟานี่ CO ในฐานะ ambassador ของแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูจีมินจะปรากฏตัวในแคมเปญโฆษณาต่างๆ และงานกิจกรรมของแบรนด์ ในแถลงการเกี่ยวกับการเป็นหุ้นส่วนใหม่นี้จีมินแสดงความคิดเห็นว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือกับทิฟฟานี่ CO และรวบรวมคุณค่าของแบรนด์ที่มีความหลงใหลในการออกแบบนวัตกรรมและศิลปะ อเล็กซานเดอร์รองประธานบริหารฝ่ายผลิตภัณฑ์และการสื่อสารของทิฟฟานี่กล่าวเพิ่มเติมว่า เรารอคอยที่จะได้ต้อนรับจิมินศิลปิน และนักแสดงที่มีหลายแง่มุมจากวง BTS ในฐานะ ambassador คนล่าสุดของเราเขาแสดงถึงพลังสไตล์ และความรู้สึกของความทันสมัยที่เป็นต้นแบบของทิฟฟานี่แอนด์โค เราภูมิใจและตื่นเต้นมากที่จะเปิดตัวแคมเปญในอนาคต โดยเขาจะเปิดตัวในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลินี้ จิมินเข้าร่วมกับโรเซ่แบล็คพิงค์ในฐานะศิลปินเคป๊อปเพียง2คนที่เซ็นสัญญากับทิฟฟานี่ CO เมื่อต้นปีที่ผ่านมาจิมินได้รับการแนะนำให้เป็น ambassador ระดับโลกคนใหม่สำหรับ Dior แบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศส ปลายเดือนนี้ในวันที่ 24 มีนาคมจิมินจะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเขา Face น้องชายนางเอกดังขอแฟนสาวแต่งงานริมทะเล ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวแพรเอเมอรี่และแฟนหนุ่มเจเจน้องชายของเอมี่กลิ่นประทุม ล่าสุดแพรเอเมอรี่ได้เผยข่าวดีเจเจแฟนหนุ่มได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเล โดยแพรเอเมอรี่โพสต์ภาพโชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมข้อความว่า "He put a ring on it" หลังคบหาดูใจกันมานานหลายปี และได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มพร้อมข้อความว่า "You are the most amazing blessing in my life and I can't wait to start my future with you." ขอบคุณ babe มาก ๆ ที่ตั้งใจทำทุกอย่างให้เรามีวันนี้ ด้วยกันเป็นอีกหนึ่งวันที่จะอยู่ในความทรงจำไปตลอดชีวิตเซอร์ไพรส์มาก ๆ แบบที่สุดดดน้ำตาแตกอยู่หลายชั่วโมงไปเลยจ้า แพรเอเมอรี่ยังได้โพสต์ภาพกับเอมี่กลิ่นประทุม และซีศิวัฒน์ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกด้วย พร้อมกับระบุข้อความสุดซึ้งว่า "Without you two we wouldn't be here today." เราสองคนพบรักกันในงานแต่งที่มีพี่สี่ถ้าไม่มีพี่ๆทั้งสองคน เราก็ไม่มีวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างที่พี่ๆมีให้กับเราสองคนเสมอฮืออ พูดอีกก็จะร้องอีกแล้ววอวอตัวแม่จะแคร์เพื่อดาวิกาฝ่าดราม่าลงจอละครใหม่รักร้ายแซบนัว ตัวแม่จะแคร์เพื่อสำหรับนางเอกซูเปอร์สตาร์ใหม่ ดาวิกาโฮเน่ที่แม้ช่วงนี้จะเจอมรสุมดราม่าแต่ทางช่องวัน 31 ก็ขอจับละครดราม่าฟอร์มใหญ่รักร้ายลงจอทันที เพราะบทบาทในเรื่องนี้พลิกสุดกับเส้นทางความรักที่ต้องเลือกระหว่างสองหนุ่มอย่างเจดเจตพิพัฒน์ มิวสุภสิทธิ์ และนักแสดงฝีมือเฉียบ อาทิแหม่มคัทลียา ลิลลี่พันธิลา นาน่าสวรรยา เจสซี่ กิรณา มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันว่าการกลับมาครั้งนี้ของใหม่ ดาวิกาเธอจะรักหรือร้ายทางช่องวัน 31 เร็วๆ นี้ ไม่พลิกโผเธอคนนี้ครองอันดับหนึ่งนางเอกที่มีใบหน้าสวยที่สุดปี 2023 นางเอกซีรีส์ในตอนนี้เรียกได้ว่ามาแรงจริงๆ เพราะมีแต่ฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากความสามารถแถมเรื่องความสวย ไม่เป็นรองใครล่าสุดเว็บไซต์ King Choice ได้จัดผลนาน1เดือน เพื่อให้แฟนๆโหวตว่านางเอกเกาหลีคนไหนที่มีใบหน้าสวยที่สุด คัดมาแล้ว 15 อันดับแรกของวงการและอันดับที่ 1 ตกเป็นของคิมจีซูเคยมีผลงานการแสดงมาแล้ว ในเรื่อง Snowdrop และอันดับที่ 15 ตกเป็นของฮันโซฮีนั่นเองค่ะ นางเอกดังแฮปปี้รักผู้ประกาศข่าวยกให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด จากที่ทราบกันว่าเบนเรวิยานันทาเกิด ดาราสาวชื่อดังมากฝีมือแฮปปี้รักกับผู้ประกาศข่าวหนุ่มสุดหล่อออฟชัยนนท์หานคีรีรัตน์มีโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดสาวเบนได้เปิดใจผ่านรายการวันบันเทิงทอล์กเผยความรักในตอนนี้ที่คนยกเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่หนูเคยคบมาเหมือนมันมาถูกที่ถูกเวลา ตนนั้นประทับใจในตัวออฟหลายอย่างเป็นความสัมพันธ์ในแบบผู้ใหญ่ได้รู้จักกันด้วยความเข้าใจจริงๆ มีอะไรคอยสนับสนุน ซึ่งกันและกันตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทะเลาะกันเลยคู่ของตนเป็นคู่ที่ราบเรียบชิวๆแล้ว มีความสุขและดูแลกันและกันได้ดีมาก ทั้งที่หนุ่มออฟไม่ค่อยมีเวลา ส่องค่าตัว5นางเอกดังเทวหน้าของเมืองไทยเธอคนนี้แพงสุด ต้องบอกเลยว่ากระแสนางเอกไทยในตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งจริงๆเพราะไม่ว่าจะเปิดไปที่โซเชียลไหนๆก็มักจะมี5นางเอกเทหน้าอย่างเบลล่า ใหม่ มากกี้ มิ้น มิวผ่านสื่ออยู่บ่อยๆและวันนี้ทีมงานที่นี่ .com จะพามาส่องราคาค่าตัวของพวกเธอกันบอกเลยว่าไม่มีลดมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกปีใครค่าตัวแพงที่สุดมาดูกันค่ะ เริ่มที่เบลล่ารานีเล่นละครค่าตัวเริ่มต้นที่ 80,000 บาทต่อตอนเล่นโฆษณาต่อชิ้น จะอยู่ที่ 9 ล้านบาทและงานอีเวนต์จะอยู่ที่ 200,000 บาท ใหม่ดาวิกาเล่นละครค่าตัวเริ่มต้นที่ 120,000 บาทต่อตอนเล่นโฆษณาต่อชิ้นจะอยู่ที่ 8 ล้านบาทและงานอีเวนต์จะอยู่ที่ 200,000 บาท และสำหรับ3นางเอกอย่างมากกี้มิ้นและมิวค่าตัวออกงานต่างๆน่าจะอยู่ที่ราวๆ 150,000 200,000 บาท เพราะทั้งคู่ก็เป็นนางเอกเกรด A ของวงการแต่เรื่องรับงานละครแม่มากกี้และมิวทั้งสองตอนนี้ห่างหายไปนานมากเพราะต้องเลี้ยงลูกนั่นเองบลิงทั่วโลกแห่ส่งกำลังใจหลังรู้สาเหตุเจนนี่แบล็คพิงค์หายหน้าจากสื่อ เจนนี่แบล็คพิงค์ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลบริเวณใบหน้าหลังเกิดอุบัติเหตุ ขณะออกกำลังกาย ทำเอาบลิงอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆเพราะใจกันติด #GetWellSoon เจนนี่ส่งกำลังใจรัวๆเมื่อล่าสุดเจนนี่แบล็คพิงค์ได้โพสต์ข้อความผ่านวิวส์ว่าสะดุดเล็กน้อยและล้มลงเธอจึงมีแผลเป็นที่ใบหน้าและต้องแปะพลาสเตอร์อยู่พักหนึ่งเธอขอให้แฟนๆไม่ต้องเป็นกังวล โดยข้อความที่เจนนี่เขียนไว้ระบุว่าบลิงไม่มีอะไรเลยนะคะแค่อยากมาโพสต์เอาไว้ก่อนเผื่อว่าทุกคนจะตกใจกันค่ะในช่วงพักเบรกนี้ฉันรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีทานอาหารอร่อยๆและนอนหลับเต็มอิ่มแต่ว่าฉันเผลอสะดุดล้มนิดหน่อยตอนที่ออกกำลังกายก็เลยได้แผลบนใบหน้ามาค่ะฉันอยากจะหายไวๆจะได้ไม่ต้องให้บลิงเป็นห่วงกันแต่ว่าเพราะกำลังอยู่ในช่วงวอรักษาอยู่ค่ะเลยอาจจะต้องแปะพลาสเตอร์ไปช่วงหนึ่งถึงจะดูซื่อบื้อไปบ้างแต่ขอให้เข้าใจกันหน่อยนะคะฉันอยากจะทำการแสดงที่ดีให้ทุกคนได้ดูกันแต่ขอโทษที่ต้องเป็นแบบนี้นะคะทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะฉันจะหายไว หาแล้วมาเจอกันค่ะ เพราะอย่างนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปช่วงนี้เลยค่ะแล้ว ก็ต้องเข้ารับการรักษาทุกวันเลยขอโทษนะคะบลิง ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะลองถ่ายรูปแม้จะแปะพลาสเตอร์อยู่ด้วยนะคะ25 ภาพโฉมหน้าคุณแม่ไบร์ทวชิรวิทย์ที่ใครเห็นเป็นต้องตะลึง เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตแถวหน้าเมืองไทยและมีชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงต่างประเทศสำหรับไบร์ทวชิรวิทย์ชีวอารี เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพหล่อๆได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวของเขานอกจากนี้เราจะเห็นภาพคุณแม่ไบร์ทด้วย วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องภาพคุณแม่ของไบร์ทที่รวบรวมมาจากอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่เองมอมไบรท์ที่โพสต์ภาพคู่ลูกชายอยู่บ่อยครั้งบอกเลยค่ะว่าเห็นภาพคุณแม่ทีไรหลายคนตะลึงความสวยอดใจชมไม่ได้เลยว่าคุณแม่สวยมากจริงๆ มีพระเอกดังแซบระเบิดระเบ้อหุ่นดีมากจนลืมว่าลูกสองแล้ว อายุเลข4ก็แค่ตัวเลขเท่านั้นแหละ เพราะต้องบอกเลยว่าการเวลาทำอะไรนักแสดงสาวเอพรทิพย์คนนี้ไม่ได้จริงๆ ทั้งสวย ทั้งหุ่นดีไม่เคยเปลี่ยนแม้ปัจจุบัน จะเป็นคุณแม่สองแล้ว แต่ออร่าเปล่งปลั่งดังสาววัยรุ่น การันตีด้วยภาพล่าสุดของเอพรทิพย์ที่มาพร้อมชุดบิกินี่สีดำตัวจิ๋ว เผยผิวขาวโอโม่ท้าแดด ริมทะเลพร้อมหุ่นฟิตเปี้ยไร้ไขมันทำเอาเหล่าคนบันเทิง และแฟนคลับแห่สาดอีโมจิไฟลุกพรึบกันเต็มไอจี ไม่แปลกใจจริงๆที่คุณสามี ปอณัฐวุฒิจะทั้งรักทั้งหลงแถมหวงหนักมาก